สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆเลยนะคะสำหรับกำลังแรงใจที่ได้จาก FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่ยังคงผนึกกำลังใจนะคะ ให้กับแม่หมอนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เครือข่ายมาแล้วของเราที่ขึ้นบนหน้าจอนี้นะคะ ก่อนจะมาฟังหัวข้อที่น่าสนใจ ช่วยดูข่าวต่อไปนี้ก่อนค่ะ งานแม่หมอเองค่ะ
ก่อนอื่นเมโกะก็ขอแนะนำเซรั่มหน้าใสฉ่ำวาวภายใน 7 วันค่ะ ด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นค่ะ 490 บาทเท่านั้น แถมสบู่อีก 2 ก้อนนะคะ สนใจติดต่อเบอร์โทรได้เลยค่ะ
ว่าแล้วถ้าหากสนใจเซรั่มโทรหาน้องเมโกะได้กระซิบเบาๆได้เลยนะคะว่ามาจากช่องแม่หมอมาแล้วค่ะ แล้วเรามาตามกันต่อนะคะ เรื่องราวตามหัวข้อที่ว่า FC ข้างไข่เจ้าวลีเด็ดคือใครค่ะท่านผู้ชม แต่ก่อนแต่ไรนั้นเราไม่เคยได้ยินคำนี้นะคะ ปกติเนี่ยป้านักปั้นเนี่ยเมื่อก่อนนี้ตอนที่เขายัง love ๆนะคะ love ๆกับจำเลยนะคะ ไปไหนเขาก็จะชู เขาก็จะอวยดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เก่งอย่างนั้นอย่างนี้แต่งอะไรก็สวยก็หล่อไปหมดนะคะท่านผู้ชม แต่หลังจากที่ผิดหวังเรื่องใดไม่ทราบเป็นที่รู้กันนะคะ จนเรื่องมาแดงเมื่อ ท่านประธานอาแปะ ออกมาแฉนะคะว่า ไอ้นักปั้นที่ปั้นซุปตากกอกเนี่ย ที่จริงแล้วไปปั้นไปหวังอะไร สุดท้ายพอผิดหวังมา ก็มาด่านะคะคำด่าคำแรกที่เขามอบให้คนที่เขาหวังจะอยู่ข้างไข่เนี่ยก็คือเนรคุณนะคะที่เขามอบให้เขาพูดย้ำๆในช่องของเขาว่าไอ้เนรคุณแล้วก็กล่าวหาคนที่ยังคงยืนข้างฝั่งจำเลยว่าเป็นพวกกินหญ้าไม่กินข้าวเป็นพวก FC ข้างไข่ตามด้วยคำด่าหยาบคายนะคะซึ่งสามารถรับชมได้ในคลิปที่ผ่านมานะคะ คลิปของเมโกะก็ได้หรือคลิปของแม่นุ่นก็ได้นะคะเป็นคำด่าที่เขาพูดออกมาลักษณะที่ว่าทุกคนที่ยังคงเข้าข้างอยู่ฝั่งจำเลยนั้นเป็น FC ข้างไข่คุณขาเมื่อก่อนเนี้ยคำพูดนี้ยังไม่มีนะคะ จนเนี่ยป้านักปั้นเอามาพูดก่อนด้วยความแค้นเคืองว่า ในใจเขาคงคิดเรื่องนี้ค่ะท่านผู้ชมถ้าเขาไม่คิดเรื่องไข่เนี่ยนะคะ คำพูดนี้คงไม่หลุดออกมาจากป้านะคะแล้วใครก็ตามนะคะที่ยังคงยืนข้างจำเลย ป้านักปั้นก็กล่าวหาทุกคน ว่าเป็น FC ข้างไข่หรือใช้อะไรบางอย่างซึ่งหยาบคายกว่านี้นะคะ แต่กรณีที่เข้ามาหมิ่นประมาทแม่หมอเรื่องนี้เขา มีคำด่ามาด้วยนะคะ ประมาณคล้ายๆอย่างนี้แต่หยาบกว่านี้ค่ะเขาว่าที่พอจะเผยแพร่ได้ให้ FC ได้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมแม่หมอถึงตามจิก ยายป้านักปั้นซุปตานี้ไม่เลิกเพราะว่าในคำพูดคำจาหยาบคายไร้สกุลลุนชาตินะคะ แม่หมอไม่ได้กล่าวหาถึงบรรพบุรุษว่าขาดการอบรมสั่งสอนบรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ เขาอบรมสั่งสอนลูกหลานค่ะแต่ลูกหลานมันไม่จำเองไม่ใช่บรรพบุรุษไม่ดีลูกหลานมันไม่จำเองค่ะท่านผู้ชมนะคะเขาก็เลยเอาคำด่าหยาบๆคายๆนั้นไปให้คนอื่นทั้งที่พอได้ฟังอาแปะพูดแล้วถึงรู้ว่า อ๋อที่เขาไปเรียกใครต่อใครแบบนั้นเพราะว่าเขาพลาดไข่ไงคะเพราะว่าเขาพลาด เกิดความเจ็บแค้นเคืองโกรธไม่โทษใครนะคะไม่โทษตัวเองแต่โทษคนอื่นตลอดว่าเป็นความผิดของคนอื่นว่ามาทำให้ซุปตาของเขาเปลี่ยนไปซุปตาไม่เดินตามแบบเขาซุปตาไม่ไปงานกับเขาเกิดการโต้แย้งแล้วมีการเคลียร์กันไม่ลงค่ะแล้วเขาก็พากันด่ามาตลอดเพราะฉะนั้นคำนี้มาจากป้านักปั้นหม้อนี้เองค่ะแล้วก็พาให้คนอื่นที่ไม่พอใจจำเลยเอาไปใช้ ทั่วโลกกันเลยนะคะท่านผู้ชมเขาใช้กันทั่วโลกเลย FC ข้างไข่เนี่ยจริงๆแม่หมอก็งงนะคะไปว่า FC ไปว่าคนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณแค่เห็นต่างกับคุณคุณก็ไปด่าว่าเขาอย่างนั้นซึ่งมันไม่ถูกต้องนะคะ จะบอกตรงนี้นะคะยายป้านักปั้นหม้อบิดเบี้ยวนะคะกลุ่มเรานะคะกลุ่มเครือข่ายมาแล้วและโดยเฉพาะแม่หมอนี่เองค่ะ ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกับจำเลยนะคะทั้งคู่เลยเพียงแต่ว่าเราสังเกตเห็นว่าตั้งแต่แรกๆว่า คดีนี้ น่าสนใจค่ะนะคะน่าสนใจแล้วก็มีอะไรที่มีความรู้สึกว่ามันไม่ปกตินะคะเป็นคดีที่เด็กคนหนึ่งเสียชีวิตนะคะเด็ก3 ขวบเสียชีวิตแต่ไม่มีหลักฐาน ใดๆบนตัวเด็กเลยครั้งแรกที่เจอกันไม่มีเลยเนี่ยเราเริ่มสงสัยแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น เราก็ฟังข่าวค่ะฟังข่าวถ้าคุณจะว่าทุกคนนะคะยายป้าปั้นหม้อนะคะถ้าคุณจะว่าทุกคนที่อวยฝั่งจำเลยว่าเป็น FC ข้างไข่ไปหลงไข่ประมาณนี้ คุณ อย่าลืมว่านักวิชาการต่างๆนะคะทั้งอัยการนะคะ ทั้งหมอ หมอนิติวิทยาศาสตร์ด้วยค่ะที่มาพูดถึงความเป็นไปได้ในการ วิธีพิจารณานะคะทางด้านนิติวิทยาศาสตร์มันคืออะไรคนพวกนี้เขาไม่ได้ไปอยู่ข้างไข่ไม่ได้เกี่ยวกับไข่เลยนะคะคุณว่ารวมว่าเป็น FC ข้างไข่ไม่ได้นักวิชาการต่างๆนักการเมืองด้วยซ้ำที่สนใจคดีนี้ฉะนั้นคุณอย่าเหมารวมว่าทุกคนเข้ามาหาจำเลยเข้ามากกอก เพราะหวังไข่เหมือนคุณนะคะทุกคนไม่ได้คิดเลวระยำตำบอล ในหัวสมองน้อยๆแบบบางคนนะคะท่านผู้ชมฉะนั้น เรื่องแบบนี้เราสามารถสรุปได้ว่าการที่คนบางคน ผิดหวังนะคะผิดหวังจากบางคน เขาสามารถทำอะไรที่เลวร้ายได้มากๆโดยไม่คำนึงถึงศีลธรรมบาปบุญคุณโทษคุณกล่าวหาเขาลอยๆไม่มีหลักฐานดิฉันพูดถึงนักปั้นหม้อนะคะ ไม่ได้พูดรวมถึงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพูดถึงนักปั้นหม้อที่ ใส่ความจำเลย ให้ฉายาจำเลยโดยแล้วคนอื่นก็ซึ่งไม่ชอบจำเลยไม่ชอบบุคลิกไม่ชอบการกระทำนะคะไม่ชอบการแสดงออกของจำเลยก็เอาไปด่า ด่าจำเลยไม่พอด่าลามปามมาถึงคนที่ยังคงเข้าข้างและให้กำลังใจจำเลยเรา ไม่ได้เข้าข้างโดยไม่มีเหตุผลนะคะเราใช้เหตุผลในการพิจารณาไม่ว่าใครจะขึ้นไลฟ์สดด่ากันทุกวี่ทุกวันขุดประวัติมาอย่างไรเราก็ยังคงนะคะพวกเรายังคงใช้เหตุผลในการพิจารณา ทางเราเครือมาแล้วและแม่หมอนะคะ ไม่มีผลประโยชน์ใดๆจากจำเลยเลยค่ะ ผลประโยชน์ที่เราได้รับ บอกกันตรงๆก็คือเราเป็นยูทูบเบอร์เราได้รับจาก YouTube ค่ะ YouTube เป็นนายจ้างนะคะเราทำคอนเทนต์ที่ค่อนข้างจะกระจ่างชัดเจนว่าเป็นแนวนี้นะคะแต่เราไม่เคยไปด่าใครเสียหายเพราะฉะนั้นนักปั้นหม้อควรสำเนียกไว้ดีๆว่า คุณเป็นครูบาอาจารย์สอนบุคคลหลายคนสอนผู้มีชื่อเสียงมาเยอะ ช่วยรักษาความเป็นครูไว้ให้มันศักดิ์สิทธิ์หน่อยนะคะอย่าเอาความสถุนนะคะถอยต่ำตมในหัวสมองออกมาทางปากนะคะให้คนอื่นได้เห็นสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขออธิบายแค่นี้สั้นๆหวังว่า FC คงเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ลากันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ลมหนาวทอดากโวโว บักแต่คนโกนางหาวใส่ไม่ ถ้าแป้งปานคุ้ยเกียกตม ปากหวานคารมเรียกความสนใจ ย่ามเว้าจักเมาอีหยัง เสียงคอยเสียงดัง ปานหมาหยอกไก่ บักต่อสละแอแชไปล้วนแต่ใส่ไฟพี่น้องของตน